กินกับโกครับผมอยู่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน Chidlom Cafe&Bistro
ร้านนี้ถือว่าเป็นหนึ่งแลนด์มาร์คของพี่น้องชาวสระบุรี เพราะฉะนั้นวิวที่ได้คือก็แทบจะเห็นทั้งตัวเมืองสระบุรีทั้งแอบเห็นรถไฟและรถไฟฟ้าความเร็วสูงอีกด้วยครับภายในร้านก็มีทั้งอาหารและเครื่องดื่มไว้ให้บริการ นักท่องเที่ยวและชาวสระบุรีส่วนใหญ่มักจะรู้ดีว่าชอบมารับลมตอนเย็นๆ ทั้งบรรยากาศและอาหารมีให้เลือกหลากหลายว่ากันด้วยเมนูแรกตำชิดลมในราคา 299 บาท เมนูนี้รสชาติน้ำปลาร้าต้องบอกเลยว่านัวมากๆ แอบทราบมาว่าทางร้านเขาทำน้ำปลาร้าเองด้วยนะครับ เมนูต่อมาลิ้นวัวย่างในราคา 160 บาท บอกเลยว่าเมนูนี้โคตรเด็ด เขาจะทานด้วยซอสญี่ปุ่นและผสมหม่าล่า จานนี้ใครเป็นสาวกเนื้อสั่งเลย จานนี้คือไส้ย่างในราคา 150 บาทใส่ผงหม่าล่าเหมือนกันครับ จากที่ลองกินแล้วนะครับ รสชาติเขาไม่ได้ออกด้วยผงหม่าล่าจัดจนเกินไป อารมณ์เหมือนกับสั่งปิ้งย่างญี่ปุ่นกินอะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าชูชีปลาเนื้ออ่อนในราคา 450 บาทคุณผู้ชมครับ ผมเพิ่งเคยเจอปลาเนื้ออ่อนตัวไซส์ขนาดแป้งใหญ่มากๆฮะ ลืมบอกไปเขาจะทอดปลาก่อนนะครับ และจานต่อมาปลาหมึกผัดไข่เค็มในราคา 280 บาท เมนูนี้ผมแนะนำว่าคลุกกับข้าวสวยร้อนๆกำลังดี เพราะไข่แดงเข้มข้นมากส่วนหม้อไฟนี้เขาเรียกว่าไข่ตุ๋นทะเลในราคา 180 บาท เมนูนี้อาจจะดูเบสิกแต่ผมเหลือบไปมองโต๊ะข้างๆก็สั่งเช่นเดียวกันครับ
ค่ะยังไงมินก็ต้องขอฝากร้าน Chidlom นะคะ Chidlom Cafe&Bistro ค่ะอยู่ จังหวัดสระบุรีอำเภอมวกเหล็กค่ะทางเข้าของร้านนะคะก็หาไม่ยากเลยค่ะเราจะอยู่ข้างกับซอยโรงเรียนนายเรืออากาศนะคะของมวกเหล็กค่ะก็วิ่งตามเข้ามาตามซอยได้เลยค่ะแล้วก็มองทางซ้ายมือนะคะจะมีป้ายชิดลมอยู่ค่ะก็สามารถเข้าตรงมาได้เลยค่ะสามารถโทรสอบถามที่เบอร์มิงได้เลยนะคะเบอร์082ค่ะ329 8896ค่ะยินดีรับสายตลอดเวลาค่ะร้านเปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 5 ทุ่มครึ่งค่ะมีทั้งโซนคาเฟ่แล้วก็โซนอาหารเครื่องดื่มค่ะค่ะแล้วมีเพิ่มเติมนะคะมิ้งยังมีที่พักนะคะเพิ่งเปิดใหม่เลยค่ะเป็นที่พักที่มองเห็นวิวเมืองของมวกเหล็กนะคะแล้วก็มองเห็นถึงถนนของมิตรภาพค่ะชื่อที่พักเดอะไนน์นะคะก็เข้ามาทางเดียวกับทางชิดลมนะคะถ้าลูกค้าท่านใดที่ไม่รู้เส้นทางนะคะสามารถโทรมาสอบถามมิ้งได้เลยค่ะ
ท้ายนี้ใครมาจังหวัดสระบุรีนะครับ อยากหาร้านนั่งชิวๆหรือหาที่ถ่ายรูปเช็คอินสวยๆ ร้านอาหารอร่อยแน่แม่จ๋าวันนี้กินกับโกไปก่อน